ผมเป็นเจ้าหน้าที่เวรกลางคืนครับของโรงพยาบาลคืนหนึ่งมีเคสให้ย้ายศพไปที่ห้องหมายเลข7ครับแต่ทุกคนรู้ว่าห้องนั้นไม่ได้เปิดใช้งานมานานมากแล้ว เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณลันครับทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เวรกลางคืนในโรงพยาบาลประจำอำเภอ งานของคุณลันนั้นจะคอยรับส่งคนไข้และบางครั้งต้องเคลื่อนย้ายร่างของผู้ที่เสียชีวิตครับไปที่ห้องพักศพใต้ตึกประสบอุบัติเหตุมีห้องเก็บศพอยู่เพียง6ห้องเท่านั้น แต่มีอยู่ห้องหนึ่งครับที่ปิดมานานมาก มันคือห้องหมายเลข7นั่นแหละครับคือห้องที่ได้เกิดเรื่อง ผมเคยได้ยินจากเจ้าหน้าที่รุ่นเก่าๆครับที่ทำงานมานานกว่า10ปี บอกว่ามีเคสฆ่าตัวตายในห้องนั้น ตั้งแต่นั้นมาก็มีเหตุการณ์ประหลาดๆจนทำให้คนไม่กล้าที่จะเข้าไปใช้งานมันครับ คืนที่เกิดเหตุครับคืนนั้นฝนตกหนักมาก ดันมีอุบัติเหตุรถชนครับเสียชีวิต2ราย หัวหน้าก็บอกว่าพาคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยไปเก็บในห้องพักหมายเลข2และหมายเลข7ครับ ผมยังไม่ทันถามเลยครับว่าทำไมถึงต้องเลือกในห้องนั้นหัวหน้าก็พูดออกมาก่อนเลยครับว่าห้องอื่นมันเต็มเราไม่มีทางเลือก คุณลันกับพนักงานอีกหนึ่งคนครับเข็นเตียงลงจากลิฟต์ไปยังชั้นใต้ดิน ทางเดินมันมืด และได้กลิ่นไอเย็นครับกลิ่นยาดองศพที่ลอยทำให้ผมรู้สึกขนลุก ประตูห้องหมายเลข7ครับเป็นบานเหล็กสีขาวซีด แถมยังมีสนิมตรงขอบด้วย และล็อกด้วยกุญแจเก่าครับแต่คืนนั้นกุญแจถูกวางไว้บนราวกับว่ามีคนได้เตรียมกุญแจดอกนั้นเอาไว้แล้ว ผมเปิดประตูเข้าไปครับทันทีที่ประตูเปิดออกความเย็นมันพุ่งเข้ามาเตะที่จมูกของผม ข้างในมีตู้เก็บศพเหล็กเรียงชิดผนังแต่ฝุ่นจับหนามากผมกับเพื่อนอีกคนครับช่วยกัน ย้ายร่างของคนที่ไม่มีชีวิตครับ ไปวางไว้ในห้องนั้นหลังจากนั้นก็ปิดประตูออกมาโดยทันที แล้วในขณะที่ผมจดบันทึกในแฟ้มอยู่นั้นดันได้ยินเสียงโลหะครับเสียดสีกันจากด้านในห้องนั้น เหมือนกับว่ามีใครบางคนดึงลิ้นชักเก็บศพออกมาจากด้านในตอนแรกคุณลันคิดว่าหรือเพื่อนอีกคนจะไปเปิดเพื่อเช็คดู แต่พอหันไปครับเพื่อนยืนอยู่ข้างหลังผมเลยแล้วเสียงนั้นมันก็เงียบไป ตอนนั้นคุณลันเริ่มเอะในใจแล้วนะครับแล้วใครล่ะที่เป็นคนทำให้มีเสียงอยู่ด้านในห้องหมายเลข7คุณลันเลยเปิดประตูเข้าไปครับและดูร่างที่เพิ่งย้ายเข้าไปเมื่อกี้ประตูของตู้เย็นปิดสนิทครับแต่ผิวสแตนเลสเย็นๆนั้นเนี่ยมันกลับสะท้อนภาพที่ไม่ใช่ภาพของคุณลันครับแต่มันเป็นเงาของผู้หญิงผมยาวใส่ชุดผู้ป่วยโรงพยาบาลยืนอยู่ที่ด้านหลังของผม ผมหันกลับไปแต่ก็ไม่เจอใครครับ แต่ตอนนั้นมันรู้สึกว่าขนลุกมากๆแล้วเลยบอกกับเพื่อนว่าเราออกกันก่อนจะดีกว่าห้องนี้รู้สึกแปลกๆรุ่งเช้าครับ คุณลันได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่รุ่นเก่าฟังครับชื่อว่าพี่นง พี่นงก็บอกว่าคนที่ตายในห้องนั้นเป็นคนไข้โรคซึมเศร้า คืนก่อนที่เธอจะหายตัวไป ตำรวจตามหาทั้งโรงพยาบาลสุดท้ายไปเจออยู่ในตู้หมายเลข7ไม่มีใครรู้เลยว่าเธอเข้าไปได้ยังไง ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเห็นผู้หญิงคนนี้เรื่อยๆครับในห้องหมายเลข7ดังนั้นทางโรงพยาบาลก็เลยต้องปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้าไป แต่ในกรณีฉุกเฉินแบบเมื่อวานยังไงก็ต้องใช้อยู่ดีครับแล้วในคืนต่อมาเลยครับคืนนั้นหลังจากที่พี่นงเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคุณลันต้องเป็นเวรตอนกลางคืนอีกแล้วครับหัวหน้าก็บอกว่าวันนี้มีผู้เสียชีวิตให้ไปเก็บที่ห้องหมายเลข3ครับ ไม่ได้ไปหมายเลข7แล้วนะครับคุณลันก็รู้สึกว่าโล่ง แต่ว่าพอไปถึงที่ชั้นใต้ดินครับ ไฟห้องหมายเลข7มันกลับเปิดอยู่และประตูเหมือนกับว่ามีรอยฝ่ามือเปียกโชกน้ำชัดเจนมากๆครับ คุณลันเห็นแบบนั้นก็เลยนึกได้ในใจเลยนะครับว่า แบบเนี้ยยังไงก็ไม่ดีแล้วล่ะห้องหมายเลข7หากเป็นไปได้รอบหน้าจะบอกกับหัวหน้าเลยครับว่าขอไม่มาในบริเวณนี้จะดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นจะเจอแบบนี้เรื่อยๆและสุดท้ายก็จะไม่รู้ว่าจบยังไงกันแน่ครับเลี่ยงได้ก็เลี่ยงจะดีกว่าครับนี่คือสิ่งที่คุณลันเขาคิดในหัวและก็ได้คุยกับหัวหน้าทุกอย่างมันเลยได้จบลงครับแต่หากคุณลันยังทำงานอยู่และไม่ได้บอกกับหัวหน้า เราก็ไม่รู้ได้เลยนะครับว่าเรื่องที่ผมกำลังเล่าอยู่ในตอนนี้อาจจะไม่มีใครมาเล่าเลยด้วยซ้ำ